ที่ทำทรงอะไร
ฮะ
ยาว
เอาลงมาเลยเฮ้ย
นี่ไงก็ผัดข้างนี่
เออ เดี๋ยวไปดูโจก่อน ดูโจก่อน รักเขาเธอก็ไป เสร็จยังเหรอ เสร็จยัง ลูกตาล กินกันเร็ว กินเถอะ หิว
ดีจังเลย รองเท้าไม่มีหล่อจัง
นี่ไงเราจะออกไปปะ
ออกละ ไปปลุกพี่โจก่อนไหม
เมื่อกี้ไปดูโจแล้วไม่เห็นมีเลย โจนอนอยู่ห้องไหนห้องผู้ชายเหรอ โอ้โห ชน เฮ้ยหล่อพอแล้วมั้ง แล้ว
เขาหลับอยู่ครับ
เฮ้ย โอ้โห
ตลกไหมตลกไหมตลกไหม
เร็วๆโจโอ้ตัว
หากางเกงยีน
รับทาน
อะไรวะเฮ้ย คิดว่าสงสารฉันเธอ ฉันไม่เคยมีใคร คิดว่าสงสารหัวใจ เธอ